สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่น้องๆนะ reaction เพลงตัวเองนะครับผมเราก็ reaction เอ็ม วี ตัวเองนะ เรามาดูกันเลยครับ แล้วก็ reaction น้องอีกทีนึง <laughs> อ่ามาแล้วมาแล้วอู้โอ้ลูกโป่งสวยมาก ว้าวแต่ได้
우리가 이 순간을 얼마나 기다렸습니까?
그러니까.
อ่าเดี๋ยวนะ ผมขอดูคำแปลแบบไม่เป็นทางการด้วย โอเค
사실 그냥 팬분들보다 먼저 보는 거잖아요.
맞아.
อ๋อ
미리 좀
นี่คือเขา
미리 좀 보겠습니다.
คือน้องๆได้ดูก่อน
맞아.
ที่จะลง
너무 떨려요.
ได้ดูก่อนพวกเรานะจริงๆคือน้องๆได้ดูก่อน
오 일 동안 꽤 긴 시간을 찍었으니까 고생한 만큼
ถ่ายทำห้าวัน นานมากแล้ว
그게 잘 담겼으면 좋겠고 그 모니터링 봤을 때도 예쁘게 나와가지고 엄청 기대가
อ่า
기대가. 대박!
<laughs>
너무 떨려요. 지금 랩 파트 제일 궁금한 것 같아요.
궁금해?
내 파트 진짜
랩 파트 둘 다.
나는 개인 파트 아직 했는데 내가 모니터 못했어.
어. 응. 어.
아,
그래서
맞아, 맞아, 맞아,
อ่า
어떻게 나올지 진짜
맞아.
그치 그치.
모르겠어.
그리고 각자
진짜
맞아.
각자 막 못 본 멤버들도 있잖아.
ได้ดูก่อนพวกเราอีก
맞아.
많아.
그래서 더 궁금한 것 같아.
응, 너무 기대돼요.
อืม
아,
돼요? 빨리 봐도 돼요?
진짜 빨리 보고 싶다.
이제 이제 갈까? 지금 가는 거야? 지금이야?
이제 틀어주세요.
คือ
빨리 빨리 빨리.
น้องๆเขาหนาวนะ เอาจริงๆผมรู้
하나, 둘,
ตอนนี้เราก็ตบมือ หนาว ช่วงหน้าหนาว
우리 저
<laughs>
오.
โอ้
와우.
에이, 에이.
오, 얼라미.
<laughs> ดู
뭐야, 뭐야?
ดูลามิดูทำหน้า
와!
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
어디에요?
내가 좋아하는 부분이야 여기.
와!
와우.
와, 미쳤어! 오, 아, 이렇게 촬영했구나.
와우.
뭐야, 이것도 썼어. 어, 뭐야, 뭐야, 뭐야.
와.
완전 엘사잖아.
공주네.
아, 얼음 공주네.
진짜 이쁘다.
아, 루카 언니, 루카 언니,
<laughs>
오.
어.
โอ
와우.
้
와.
<laughs> ดูน้องหน้าดูน้องดูหน้าดูหน้าน้องแคนดี้
어.
<laughs>
왜?
와, 짱!
와. 힙합 그 자체야.
진짜 완전 힙해.
아.
พอถึงท่อนของตัวเองนี่คือแบบว่านั่งแบบดูอย่างตั้งใจอ่ะ <laughs> เมื่อกี้อะ ดูดูอาสะ
에이사 에이사.
<laughs>
좋아해. 어? 뭐야? 이랬었어? 나 몰라.
와,
우와.
와!
와!
<laughs>
내 꽃, 내 꽃.
อันนี้ที่ฮาคือตอนที่น้องก็ถ่ายทำที่ทีมงานเขาเปิดเพลงแล้วโคตรฮาเลยก่อนหน้านี้
되게 잘 어울린다. 와우!
와, 코스가 저기구나.
이 세트도 이뻤어.
แคนนี่ถึงกับว่าปากอ้าปากค้างเลยทีเดียวจุดนี้
진짜.
<laughs> เน้นลึกๆ
어, 너무 빠른 거 아니야?
와, 벌써 거의 끝. 벌써 끝나가는.
와!
뭐야?
너무 빨라, 너무 빨라.
예.
와, 아!
아! 들어가긴 했어, 여러분.
<laughs>
와.
แคนนี่แบบว่า <laughs> ตลอดเวลา <laughs>
진짜 웅장하긴 하다. 같이 이렇게
아, 루카니 멋있어, 루카니 멋있어.
하니까.
머리, 머리, 다이나.
오, 다이나.
로라의 머리.
어, 뭐.
คือโรล่าแบบ
어.
ไม่เห็นทั้งตัวณจุดนี้
어. 아.
한 번 더 봐야 돼.
아니, 근데 너무 빨라, 이거 약간.
어, 내 말이.
มันไม่ได้จบเร็วไปอะเพลงมันก็อย่างเงี้ยน้อง
슬로우모션
아, 벌써 끝났어.
그러니까.
เราถึงต้องดูแบบหลายๆรอบ
다들 진짜 예뻤어.
진짜. 그니까.
지금도 예, 원래 예쁜데
อื
너무 파트마다 잘 어울리는 세트 같아.
ม
맞아.
맞아.
อืม
다 예쁜데 이 루카 언니 나 진짜 좀 놀랬어.
아, 진짜 너무 멋있어.
나 소리 질렀잖아.
나 개인적으로 방금 아사 좀 반했어.
<laughs>
아사니
เออ
리타 언니도
ส่วนตัวผมก็ชอบอาสานะ
어.
어, 이거.
อ่าชมกันไปชมกันมา
데뷔 축하합니다. 사랑하는 베이비몬스터 데뷔 축하합니다.
ผมแอบเศร้านิดๆที่ไม่มีเซอร์ไพรส์ให้เห็นแบบ
와, 이거 어떻게 만들었지?
와, 짱 귀엽다.
ให้เห็นอายอนเลย นะ
와, 진짜 이거 어떻게 만들었지? 와.
우리 이거 불어야 되는 거 아니야?
คือถ้าฉากนี้เป็นอายอนเดินมาด้วยนี่ผมว่าจะดี
와.
มากเลยนะ
다들 빌어, 소원.
이쪽 손.
아, 귀여워.
อ่า
BATTER UP 대박나라. BATTER UP 대박나라.
ยิ่ง <laughs>
대박.
속으로.
속으로.
ยิ่งใหญ่อยู่แล้วผมรู้สึกได้น้องๆนี่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะครับ
대박, 대박 나라.
하나, 둘, 셋.
둘, 셋.
어?
감사합니다. 짜자잔.
อ้าว
와우.
뭐야?
저희 사진이 나왔습니다, 여러분.
여러분 앞으로도 잘 부탁드리고 많이 많이 사랑해주세요.
네. 그러면 여기
กินแล้ว คือแคนดี้กินแล้วนะครับผมปากเคี้ยวก็คือกินก่อนคนอื่นแล้วนะครับ จุดนี้ ใช่ไหม <laughs>
춘천 갔다가 이제 출근 했거든요.
กินก่อนชาวบ้านเลย
근데 저희가 일 층에 어 뭐야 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 일 층에 뜨잖아. 일 층 뜨잖아. 나 저기 있잖아.
อ่า
어 없어졌다.
อ่ะ <laughs>
어, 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 우리다, 우리다, 우리다. 우리다. 여기. 짜잔. 저는 저기 있어요. 오! 완전 잘 나오는구만.
อืม โอเค อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะ ไปแล้วสวัสดีครับ